สวัสดีครับท่านผู้ชม เรามารับชมเรื่องราวข่าวสารวงการฟุตบอลไทย ว่ามีข่าวสารอะไรที่น่าสนใจกันบ้าง ด่วนบุรีรัมย์ยูไนเต็ดทีมกินโค้ชได้ประกาศแยกทางกับจอร์จินโญ่กุนซือบราซิเลียนเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ทัพปราสาทสายฟ้าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดตัดสินใจแยกทางกับจอร์จินโญ่ยอดกุนซือบราซิเลียนเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยทางจอร์จินโญ่โค้ชแชมป์ฟุตบอลโลกสมัยเป็นนักเตะ เจ้าตัวเพิ่งพาบุรีรัมย์ยูไนเต็ดผงาดคว้าแชมป์ไทยลีกสมัยที่ เก้า ได้สำเร็จ แต่เจ้าตัวกลับไม่ได้นำทัพปราสาทสายฟ้าลงสนามแมตช์ชี้ชะตากับเมืองทอง ในศึกฟุตบอลถ้วยวีโว่คัพรอบรองชนะเลิศก่อนที่จะแพ้เมืองทองไปศูนย์ประตูต่อสอง โดยมีรายงานว่าจอร์จินโญ่ได้แยกทางกับบุรีรัมย์และได้เดินทางกลับบราซิลเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยนัดที่แพ้เมืองทองไปศูนย์ประตูต่อสองโดยมีเอเมอร์สันเปเรราอดีตโค้ชของเชียงรายยูไนเต็ดได้รับมอบหมายทำหน้าที่แทน โดยทางเอเมอร์สันเปเรราอดีตกุนซือของทีมเชียงรายยูไนเต็ดจะทำหน้าที่เป็นกุนซือรักษาการให้บุรีรัมย์จนนัดสุดท้ายของฤดูกาลในวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคมนี้ทำให้บุรีรัมย์ในฤดูกาลนี้พวกเขาได้เปลี่ยนโค้ชไปแล้วถึง สาม ราย นับตั้งแต่ประกาศแยกทางกับมาชาทาระอิชิแล้วประกาศแต่งตั้งอาเธอร์บาปัตคุมแทน จบเลกแรกบุรีรัมย์พวกเขาได้ประกาศแยกทางกับอาเธอร์บาปัตแล้วแต่งตั้งจอร์จินโญ่กุนซือบราซิเลียนคุมแทน และล่าสุดก็ได้แยกทางกับจอร์จินโญ่หลังจากที่เข้ามารับงานเพียงแค่ ห้าสิบเจ็ด วัน มาซาทาดะ อิชิอิจ่อเรียกโจนาธานเข็มดีเซนเตอร์แบ็กจากราชบุรีเอฟซีบุกเยือนจีน มาซาทาดะ อิชิอิกุนซือทีมชาติไทยเตรียมนำลูกทีมบุกชี้ชะตาคัดบอลโลกโซนเอเชียกับทีมชาติจีนในวันที่ หก มิถุนายนนี้ ณ สนามเซินหยางโอลิมปิกเซ็นเตอร์ สนามแห่งมนต์ขลังของทีมชาติจีน หลังจากที่พวกเขาเคยเอาชนะโอมานมาแล้ว หนึ่งประตูต่อศูนย์ที่สนามแห่งนี้ทำให้พวกเขาผ่านไปเล่นฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายได้เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ในปี สองพันสอง โดยทางมาซาทาดะ อิชิอิจะมีการประกาศรายชื่อ ยี่สิบสาม ขุนพลชุดบุกเยือนทีมชาติจีนในวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคมนี้ ล่าสุดมีรายงานว่ามาซาทาดะ อิชิอิได้ทำการเรียกตัวโจนาธานเข็มดีปราการหลังลูกครึ่งไทยเดนมาร์กเจ้าของส่วนสูง หนึ่งร้อยเก้าสิบ เซนเข้ามาติดทีมชาติไทยชุดใหญ่ครั้งแรก ปัจจุบันโจนาธานเข็มดีเป็นแกนหลักสำคัญให้กับราชบุรีเอฟซีที่ขาดไม่ได้ และโจนาธานเข็มดีทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมกับราชบุรีเอฟซีพาราชบุรีเอฟซีไร้พ่ายเจ็ดนัดติดต่อกัน และชนะได้ถึง หก เกม แถมโจนาธานเข็มดียังติดทีมยอดเยี่ยม ห้า นัดติดต่อกัน และน่าจะถูกใจแฟนบอลไทยหลายคนหากได้โจนาธานเข็มดียืนคู่กับเอเลสเตเลาะในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กในการรับมือกับกองหน้าทีมชาติจีน และเพื่อนๆล่ะครับคิดเห็นเช่นไร ตัวละครลับบุกเยือนจีน ฮือฮามาซาทาดะ อิชิอิมีข่าวว่าจะดึงแข้งดังยุคซิโก้กลับมาติดทีมชาติไทยอีกครั้ง แข้งตัวเทพยุคโค้ชซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองเตรียมบุกทีมชาติจีนแมตช์ชี้ชะตาคัดบอลโลกโซนเอเชีย มาซาทาดะ อิชิอิกุนซือทีมชาติไทยเตรียมนำลูกทีมบุกเยือนทีมชาติจีนแมตช์ชี้ชะตาคัดบอลโลกโซนเอเชีย หวังเก็บสามแต้มเพื่อต่อลมหายใจลุ้นนัดสุดท้ายกับทางสิงคโปร์ โดยจะมีการประกาศรายชื่อ ยี่สิบสาม ขุนพลชุดบุกแดนมังกรในวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคมนี้ โดยมีรายงานว่าทางมาซาทาดะ อิชิอิจะเรียกผู้รักษาประตูไปสามรายในการบุกไปเยือนจีน โดยสองรายแรกเป็นปฏิวัติคำไหมจากแบงคอกยูไนเต็ดและสรานนท์อนุอินทร์จากเชียงรายยูไนเต็ด และล่าสุดมีกระแสมาแรงเป็นอย่างมากว่ามาซาทาดะ อิชิอิจ่อเรียกกวินธรรมสัจจานันท์คัมแบ็กสู่ทีมชาติไทยอีกครั้งในรอบหลายปี ซึ่งทางกวินเจ้าของฉายากวินบินได้เป็นนายด่านมือหนึ่งของทีมชาติไทยในยุคของซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองคุมทีม โดยตอนนี้กวินธรรมสัจจานันท์ผู้รักษาประตูมือหนึ่งของเมืองทอง เจ้าตัวสร้างผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมกับทางเมืองทองยูไนเต็ด มีส่วนสำคัญช่วยให้ทีมเมืองทองเก็บชัยชนะ สิบ นัดจาก สิบสอง นัดหลังสุด และล่าสุดเจ้าตัวเพิ่งพาเมืองทองเอาชนะบุรีรัมย์ได้ สองประตูต่อศูนย์ในศึกวีโว่คัพรอบรองชนะเลิศ และนัดดังกล่าวกวินก็ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมบินเซฟอยู่หลายครั้ง ส่วนทีมชาติจีนพวกเขาได้ประกาศรายชื่อนักเตะออกมาแล้วในรอบแรก ยี่สิบเก้า ราย ก่อนจะตัดตัวเหลือ ยี่สิบสาม ราย โดยนักเตะส่วนใหญ่จะมาจากสองสโมสรใหญ่อย่างเซี่ยงไฮ้เซินหัว และเซี่ยงไฮ้พอร์ต เอฟ ซี โดยมีนักเตะจากเซี่ยงไฮ้เซินหัวถึงเจ็ดราย และเซี่ยงไฮ้พอร์ต เอฟ ซี ถึงห้าราย นำโดยสามกองหน้าอย่างอลันและอูเว่ยจากเซี่ยงไฮ้พอร์ต เอฟ ซี และเฟอร์นันโดจากซานตงไทซาน โดยทางอูเว่ยกองหน้าตัวเก่งของทีมจากเซี่ยงไฮ้พอร์ต เอฟ ซี ในนัดที่เจอกับไทยเจ้าตัวจะไม่ได้ลงสนามเพราะเจ้าตัวติดโทษแบน โดยจีนพวกเขาหนีอูเว่ยมาหวังดวลกับทีมชาติเกาหลีใต้ แล้วเพื่อนๆล่ะครับคิดว่าไทยเราจะสามารถบุกมาเอาชนะทีมชาติจีนได้หรือไม่ ส่วนตัวแล้วมองว่าไทยเราไม่น่าแพ้ในเกมนี้ คิดเห็นเช่นไรพูดคุยกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ